สวัสดีค่ะ เพนเองค่ะ และนี่คือช่อง PenBot นะคะสำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Context Switching ค่ะ ก่อนอื่นก็จะให้เพื่อนๆรู้จักคำว่า Switching Cost ก่อนนะคะ Switching Cost เนี่ยก็คือต้นทุนในการเปลี่ยนบริบท ในการทำงานเนี่ยจะหมายถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องละจากงานที่ทำอยู่ หันไปสนใจสิ่งอื่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีคนส่งแชทเข้ามาแล้วเราต้องอ่านต้องตอบ หรือแม้แต่การเห็น notification แจ้งเตือนก็ทำให้เสียสมาธิแล้วนะคะแม้ว่ามันจะใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่การสลับบริบทแบบนี้ส่งผลอย่างมากต่อสมองนะคะ เนื่องจากมันต้องใช้พลังในการโหลดข้อมูลกลับเข้าสู่สถานะก่อนหน้า ทำให้ productivity ลดลง งานอาจจะช้า แล้วก็มีความผิดพลาดเพิ่มขึ้นได้ค่ะ Context Switching นะคะ ก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากงานที่กำลังทำอยู่ไปยังสิ่งรบกวนนะคะ ซึ่งมันมีต้นทุนแล้วก็ความสูญเสียที่สำคัญต่อประสิทธิภาพการทำงาน แล้วก็สุขภาพจิตของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามันจะมีความสูญเสียอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะอันดับแรกนะคะ ก็จะเสียเวลาในการกลับเข้าสู่สภาวะโฟกัสหรือว่า flow state นะคะ การศึกษาพบว่าหลังจากถูกขัดจังหวะเนี่ย เราใช้เวลาเฉลี่ย 23 นาทีในการกลับเข้าสู่สภาวะโฟกัสเดิมนะคะ แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะลดประสิทธิภาพการทำงานโดยรวม เพราะว่าการที่เราต้องเปลี่ยนบริบทบ่อยๆนะคะ มันจะลดประสิทธิภาพการทำงานถึง 40% นอกจากนี้นะคะ ยังเพิ่มความเครียดแล้วก็ความเหนื่อยล้านะคะการที่เราต้องเปลี่ยนบริบทบ่อยๆเนี่ยทำให้สมองใช้พลังงานมากขึ้น ทำให้เราเหนื่อยล้าแล้วก็เครียดสะสมนะคะ แล้วก็มีการเพิ่มความผิดพลาดในการทำงาน เนื่องจากถูกขัดจังหวะบ่อยนะคะ ทำให้เกิดข้อผิดพลาด เพราะว่าสมองเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวเข้าสู่บริบทเดิมนะคะ เหตุใดสมองจึงรับมือกับการเปลี่ยนบริบทได้ยาก สมองของมนุษย์เนี่ยมีความสามารถจำกัดนะคะในการจัดการข้อมูลหลายๆอย่างพร้อมกัน การเปลี่ยนบริบทเนี่ยต้องใช้กระบวนการทางปัญญาในการรีเซ็ตแล้วก็ปรับตัวซึ่งใช้เวลาแล้วก็พลังงานค่อนข้างมากนะคะ วิธีที่จะลดผลกระทบจากการเปลี่ยนบริบทนะคะ ก็สามารถทำได้หลายอย่างนะคะ เช่น อาจจะปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นนะคะ เพื่อลดสิ่งรบกวนจากแอปพลิเคชันต่างๆอาจจะกำหนดช่วงเวลาสำหรับการตอบแชทหรือว่าอีเมลนะคะ เช่นตรวจสอบอีเมลทุกๆชั่วโมงแทนการที่จะต้องคอยเช็คคอยตอบทุกๆครั้งที่มีคนส่งมานะคะ อันนี้ก็จากที่เพนเคยฟังนะคะ พี่หนุ่มมันนี่โค้ชเนี่ยเขาก็จะชอบจิบกาแฟนะคะ แล้วก็เช็คอีเมลนะคะ ถ้าเกิดจิบกาแฟหมดแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่อ่านอีเมลแล้วนะคะ เพราะว่าเขามองว่าการที่มีคนส่งอีเมลมาเนี่ยแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เร่งด่วนขนาดนั้นนะคะ ถ้าเกิดมันด่วนมากๆเนี่ยคนที่เขาติดต่อเราน่าจะโทรศัพท์มาหรืออะไรแบบเนี้ยมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สามารถช่วยได้เนาะ แล้วก็อาจจะมีการใช้เทคนิค Pomodoro นะคะ ทำงานต่อเนื่อง 25 นาที แล้วก็พัก 5 นาทีนะคะ เพื่อรักษาสภาวะที่อยู่ในช่วงที่โฟกัสนะคะ อันนี้ก็มีเครื่องมือหลายอย่างนะคะ ในคอมพิวเตอร์ที่สามารถใช้ได้ เดี๋ยวเราจะค่อยพาไปดูกันนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายก็คือการฝึกสติหรือว่า mindfulness นะคะ ช่วยเพิ่มความสามารถในการควบคุมความสนใจแล้วก็ลดความเครียดนะคะ อันนี้ก็เพนได้ไปฟังในงาน Secret Sauce นะคะ ก็มีอาจารย์นะคะมาพูดถึงเรื่องของ mindfulness นะคะ ว่ามันก็จะเป็นเรื่องของการมีสติรับรู้เรื่องที่เกิดขึ้น เอาใจมาอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็วางเฉยไม่ตัดสินนะคะเขาเล่าให้ฟังนะคะในงานขออภัยค่ะเมื่อสักครู่นี้เป็นงาน CTC เนาะงาน CTC ก็คือ Creative Talk Conference นะคะอันนี้ก็เป็นภาพนะคะที่อาจารย์เขาเอามาให้ดูนะคะว่าเหมือนเทรนด์ของ mindfulness ตอนนี้มันกำลังมาแรงมากๆ คือถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดถึงพวกเรื่องแบบการฝึกสมาธินั่นนนนี่เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นแบบ Buddhism แต่ว่าในระดับโลกเนี่ยเขาจะเป็นชาวคริสต์ใช่ไหมคะมันก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นชาวคริสต์เราไม่ใช่ชาวพุทธนะมันดูไม่ค่อยเกี่ยวกับเราเท่าไหร่แต่พอมันใช้คำว่า mindfulness ซึ่งเป็นคำกลางๆเนี่ยก็เลยทำให้กระแสของ mindfulness นะคะมาแรงมากๆนะคะแล้วก็อาจารย์เขาก็แนะนำว่าให้ทำให้มันง่ายให้มันอยู่ในบริบทชีวิตประจำวันของเรานะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้ฝึกให้ตัวเองอะค่ะมีสติแล้วก็สามารถรับมือกับสิ่งที่เจอได้นะคะ ทีนี้ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดการความสนใจนะคะเป็นทักษะสำคัญนะคะในยุคที่มันมีสิ่งรบกวนมากมายนะคะตอนนี้ทุกคนสามารถที่จะส่งแชทมาหาเราได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องฝึกฝนแล้วก็นำเทคนิคต่างๆมาใช้เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานแล้วก็คุณภาพชีวิตโดยรวมนะคะเพราะว่าอย่างที่เล่าให้ฟังไปในตอนต้นว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดสะสมได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะต้องรู้จักจัดการกับความสนใจนะคะที่เรามีอยู่จำกัดนะคะเพราะว่าสมองของเราไม่สามารถทำหลายๆอย่างพร้อมกันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นบทความจาก Microsoft ตั้งแต่ปี 2024 นะคะที่พูดถึงเรื่องของ Context Switching คืออะไรนะคะแล้วมันรบกวนการทำงานของเราอย่างไรอันนี้เพนก็มีแปะลิงก์ไว้ให้นะคะเดี๋ยวเพนจะแปะไว้ให้ที่ใต้คลิป YouTube ด้วยถ้าเกิดใครอยากสนใจไปอ่านเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าอันนี้ที่เพนจะเอามาให้ดูนะคะก็คือจะพูดถึงเรื่องของการที่จะหยุด Context Switching นะคะแล้วก็มีคำถามหนึ่งนะคะที่เป็นคล้ายๆกับสิ่งที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่า Context Switching เนี่ยมันมีความแตกต่างกับ Multitasking อย่างไรนะคะซึ่งเพนก็สรุปเอาไว้ให้ที่ทางด้านขวามืออันนี้แล้วนะคะก็คือ Context Switching เนี่ยมันเป็นเหมือนการเปลี่ยนบริบทงานนะคะเคลื่อนย้ายงานอย่างต่อเนื่องแต่ว่า Multitasking เนี่ยมันจะเป็นการทำให้งานที่เกี่ยวข้องกัน2งานหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยเสร็จในเวลาเดียวกันอันนี้ก็เป็นนิยามหนึ่งของ Context Switching กับ Multitasking นะคะซึ่งถ้าเกิดเราลองไปถามพวก AI อย่างเช่น ChatGPT เนี่ยเพนก็ลองถามนะคะว่า Context Switching ต่างกับ Multitasking อย่างไรนะคะเขาก็บอกว่าในคนนะคะก็จะเป็นการฟังเพลงไปด้วยทำเอกสารไปด้วยนะคะแล้วก็เขาก็ยกตัวอย่างนะคะเป็นการเปิด Microsoft Word เปิด Chrome เปิด Excel นะคะไปพร้อมกันก็เป็นลักษณะของการทำงานของคอมพิวเตอร์ที่มันจะต้องแบ่ง CPU ไปเปิด Microsoft Word ตัว Chrome แล้วก็ตัว Excel นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในคนเนี่ยอย่างอันเนี้ยเขาพูดถึงว่าฟังเพลงไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมถ้าเกิดไปเทียบกับนิยามก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยเพราะว่าการที่ฟังเพลงไปเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เอกสารมันเสร็จนะคะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเอ้ยเราเหมือนกับต้องฟัง การประชุมนะคะแล้วก็พิมพ์ minute of meeting ไปด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็น multitasking นะคะในการต้องแยกประสาทว่าเอ้ยอันนี้คือเขากำลังประชุมพูดคุยเรื่องอะไรกัน แล้วเราสรุปออกมาเป็นข้อความก็ต้องพิมพ์อะไรเงี้ยจะเป็นลักษณะของ multitasking ใช่ไหมคะแล้วก็อันถัดมานะคะ context switching เขาบอกว่าเป็นนกลไกที่อาจจะทำให้เกิด multitasking ขึ้นได้นะคะเมื่อสลับจากงานหนึ่งไปอีกงานหนึ่งนะคะก็จะต้องมีการเปลี่ยนตัว context ของงานเดิมนะคะแล้วก็เขาก็ยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นในคอมพิวเตอร์เนี่ยมันเหมือนแบบ CPU ต้องเก็บ context ของ process A ไว้ แล้วก็ไปโหลด context ของ process B แต่ถ้าเกิดในคนเนี่ยก็คือเหมือนเขียนรายงานอยู่นะคะแต่ว่าโทรศัพท์มันดังก็ต้องไปรับโทรศัพท์นะคะเป็นการเปลี่ยนสมาธิไปคุยโทรศัพท์ แล้วก็ค่อยกลับมาพิมพ์เจ้ารายงานต่ออะไรแบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะก็อย่างที่เพนยกตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าถ้าเกิดเราประชุมไปด้วยจด minute of meeting ไปด้วยเนี่ยมันเป็น multitasking หรือว่า context switching นะคะตัว ChatGPT เนี่ยเขาก็บอกมาว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำอะไรนะถ้าเกิดคุณฟังประชุมไปด้วยจดไอ้ minute of meeting ไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ multitasking นะคะเกิดควบคู่กัน แต่ถ้าเกิดคุณฟังประชุมแล้วหยุดนะคะเขียนบันทึกก่อนแล้วค่อยฟังต่อ ก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้ไปโฟกัสการประชุมตรงนั้นนะคะคือเหมือนแบบมีการหยุดพักเพื่อจดนะคะแล้วค่อยกลับไปฟังใหม่อะไรแบบเนี้ยก็คือจะเป็นลักษณะของ context switching นะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกได้ว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากๆนะคะ แต่ว่า multitasking เนี่ยหลักๆ แล้วก็คือมันจะเป็นการแบบทำสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่า context switching เนี่ยมันจะเป็นการสลับไปสนใจทีละอย่างนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราใช้ AI นะคะมาฟังประชุม แล้วก็ให้เขาสรุปแทนเนี่ยมันก็จะช่วยลดเรื่องของการที่เราต้องใช้สมองนะคะ ใช้พลังงานไปกับเรื่องเหล่านี้ได้นะคะ ทีนี้ถัดไปนะคะก็พามาดูว่าคอมพิวเตอร์นะคะหรือว่า Microsoft เนี่ยมันมีอะไรที่ช่วยเหลือเราในเรื่องเหล่านี้ได้บ้างนะคะก็ตัวแรกนะคะก็จะเป็น System แล้วก็มาที่ Notification นะคะเราสามารถใช้โหมดตรงนี้ได้นะคะก็คือ do not disturb นะคะก็ตอนปกติเนี่ยมันจะเป็น off ก็ให้เปิดเป็น on นะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัว Microsoft Teams นะคะเพื่อนๆอาจจะเลือกเป็น do not disturb นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะต้องการใช้สมาธิในการเขียนรายงานบางอย่างนะคะก็ไม่อยากให้ใครมารบกวนนะคะก็อาจจะช่วยได้ในการที่แบบว่าลดคนทักแชทมานะคะทีนี้ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบนะคะ เพนคิดว่า Microsoft เนี่ยเขาก็คิดมาแล้วแหละว่าเฮ้ยเราโดนคนรบกวนในการทำงานเยอะ แล้วก็ทำให้ต้องไปตอบแชทหรือว่าไปพูดคุยกับคนที่ทักเข้ามานะคะ มันก็ทำให้เกิดความเครียดสะสมความเหนื่อยล้านะคะเขาก็เลยพยายามปรับพวก Microsoft Teams ให้มีเป็นแบบหมวดหมู่ชัดเจนนะคะ อย่างเช่น Favorite Chat แล้วก็ Team and Channel นะคะ ซึ่งเราสามารถสร้าง section เพิ่มขึ้นมาเองได้ใส่ชื่อคนใส่ชื่อกลุ่มเข้าไปนะคะ ทีนี้ใครที่ไม่ค่อยได้ทักเรามาเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเวลาที่เขาพิมพ์มานะ แต่ว่าถ้าเกิดเราย่อตัวกลุ่ม section ลงมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นตัวหนาๆนะคะ เราก็จะรู้แล้วว่าเอ้ยมีคนทักมา แต่ถ้าเกิดเป็นเวลาที่เรากำลังทำงานอยู่เนี่ยเราอาจจะแบบโฟกัสกับคนที่เราคุยบ่อยๆ อย่างเช่นหัวหน้าของเราทีมของเรา แล้วก็ช่วงที่เป็นแบบ free time ของเราหรือช่วงพักช่วงเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยเราค่อยมาสนใจคนที่นานๆเขาทักเรามาก็ได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเพนมองว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนนะคะเขาก็เลยทักแชทมา แล้วก็อันนี้จะช่วยให้เพื่อนๆนะคะโฟกัสได้มากขึ้น ก็อาจจะลองไปทำดูนะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสไตล์การทำงานของเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อมันจะได้ลดสิ่งรบกวนทำให้เรามีพลังงานในการทำงานอื่นมากขึ้น ทีนี้ถัดมานะคะก็จะมีเรื่องของ System ที่เป็นโฟกัสนะคะ จะทำให้ มีตัวที่มันเป็น Start Focus ขึ้นมานะคะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะให้ Start Session นะคะกี่นาที ยกตัวอย่างเช่น Default ก็จะเป็น 30 นาทีนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้การจัดการของเราดีขึ้นก็อย่างเช่นตัว Microsoft To Do นะคะ เราก็เขียนไปเนาะว่าแต่ละวันมีอะไรที่เพื่อนๆอยากทำนะคะ แล้วก็อันไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ติ๊ก complete ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเพนที่ใช้ในคอมพิวเตอร์ส่วนตัวนะคะ แบบมีต้องไปตัดคลิปเรื่องไหนนะคะ ลองต่อ n8n กับตัว connector ไหนอะไรแบบนี้นะคะ ต้องแปล WordPress อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ถัดมานะคะ ตัวสินค้าหรือว่า Product อื่นๆนะคะ ที่มีการทำเรื่องพวกนี้ก็อย่างเช่น GitHub Copilot นะคะ GitHub Copilot เนี่ยก็คือมันไม่ต้องสลับหน้าต่างไปมานะคะว่าเรากำลังเขียนโค้ดอยู่ แต่ต้องไปเปิดหาใน Stack Overflow หรือว่า Document นะคะ เราสามารถที่จะเปิด GitHub Copilot นะคะ แล้วก็คุยกับ AI ตัวนี้เพื่อให้เขา suggest coding ขึ้นมาได้นะคะ ก็อาจจะใช้การพิมพ์คอมเมนต์ฟังก์ชันคร่าวๆนะคะ แล้วก็ให้ Copilot เขาช่วยเติมโค้ดให้ แล้วก็เวลาที่เราทำงานอยู่นะคะ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนบริบทนะคะ ไปหาพวก Logic Syntax ใหม่ๆ เปิดตัวเว็บไซต์เบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วแบบเผลอไปเจอกระทู้บางอัน แล้วก็หลุดโฟกัสไปเล่น Facebook ไปเปิดเช็ค Instagram อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถอยู่กับงานของเราได้มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยอยู่ใน flow ของงานต่อเนื่องไม่หลุดโฟกัส เพราะฉะนั้นเจ้า Copilot ที่อยู่ใน GitHub อะค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนผู้ช่วยนะคะ ป้อนข้อมูลข้างหน้าให้โดยที่เราไม่ต้องไปหยิบเอง ก็จะช่วยลด switching cost ได้นะคะ ก็คือไม่ต้องคิดเองหรือว่าค้นหาเองในทุกขั้นตอน ก็จะมีผู้ช่วยเป็นเหมือนผู้ช่วยนักบินอันนี้นะคะ ให้กับเรา อันนี้ก็เป็นตัว tool ที่ช่วยให้งานของเราเร็วขึ้นนะคะ ก็คือแปะหน้าจอให้ดูเนาะว่าเจ้าตัว Copilot เนี่ยมันหน้าตายังไงนะคะ อันนี้จะเป็นของ GitHub Copilot นะคะสำหรับ Developer เนาะ ทีนี้ถัดมานะคะ อย่างเช่น Power Automate Power Automate เนี่ยมันก็สามารถใช้เรื่องพวกนี้ได้นะคะ อย่างเช่น การนัดประชุมนะคะ เราไม่ต้องสลับไปที่หน้าต่างของ Microsoft Teams ที่เป็น Calendar ไปหาตารางว่าเขาว่างเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าบาง flow เนี่ยมันแค่คุยกับเพื่อนนะคะ แล้วก็แบบได้เวลาที่แบบว่างตรงกันนะคะ สามารถคลิกตรงจุด 3 จุดนะคะ เลือก action ที่ต้องการ ก็คือจะนัด meeting เป็น one on one ได้เลย อันนี้จะเป็น flow แบบนานมาแล้วนะคะ ที่เพนเคยใช้ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังมีหรือเปล่านะ แล้วก็บาง flow นะคะ มันช่วยหาสล็อตว่างของทุกคนให้นะคะ ก็ช่วยลดเวลาของเรานะคะ ในการที่จะต้องสลับหน้าต่าง Calendar Invitation นะคะ ไปดูว่า Schedule Assistant ทุกคนใน meeting เนี่ยเขาว่างเวลาไหน อันนี้ Power Automate ก็จะช่วยได้นะคะ แล้วก็จะมีบาง flow ใช้บล็อกเวลาของตัวเอง ก็คล้ายๆกับการที่ทำพวกโฟกัสเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่ใน Windows นะคะ แล้วก็มีการติดตามงานด้วย อย่างเช่นเราอาจจะส่งให้ Power Automate นะคะ เขาติดตามงานไปทุกๆสัปดาห์ ที่อาจจะต้องมีการประชุมทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ให้ดูนะคะว่าใน template ของ Power Automate เนี่ยจะมีเรื่องเกี่ยวกับ Meeting อยู่ อย่างเช่นอันเนี้ยนะคะก็จะเป็น Send Reminder ใน 10 นาทีใช่ไหมคะ มีบล็อก พวก Calendar นะคะไปสักชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมมีการค้นหาพวกเวลาประชุมที่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะลองไปดูตรงนี้ได้ว่ามันมี flow อันไหนที่จะช่วยให้เพื่อนๆทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ อย่างนี้เพนก็ยกตัวอย่างเป็นการ schedule meeting from a message นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดเรา สร้างตัวนี้นะคะ แค่กด allow ตัว connection continue ปุ๊บเนี่ย มันจะมีตัวนี้เด้งขึ้นมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะเขียน flow ให้เราเรียบร้อยเลย แล้วเราก็แค่ไปคลิกที่จุด 3 จุดนะคะ อย่างที่เพนบอก แล้วก็ schedule meeting from a message นะคะ แล้วเราก็จะได้เป็นเหมือน one on one นะคะ ก็สามารถใส่วันที่นะคะ เลือกวันที่ตรงนี้ ใส่เวลาตรงนี้นะคะ แล้วก็ duration แล้วก็ submit ได้เลย การที่เราไม่ต้องสลับหน้าต่างนะคะ จากที่เป็นหน้าต่างแชทไปยังหน้าต่างที่เป็นเรื่องของ calendar แล้วก็ไปหาว่าเมื่อตะกี้นี้เพื่อนบอกว่าว่างตอนเวลา2ทุ่มครึ่งหรืออะไรเงี้ยนะคะ เราก็สามารถที่จะแบบใช้ตรงเนี้ยลดเวลาในการเปลี่ยนหน้าต่างไปได้แหละ1 step นะคะ แล้วมันก็จะจองประชุมให้ ทีนี้ถัดมานะคะ เป็นเรื่องของการ find meeting นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ มันเป็น template อยู่แล้ว เราแค่ allow connector เนาะ แล้วมันก็จะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ ที่ตัว workflow ของตัวเรานะคะ แล้วก็มี flow เขียนให้เรียบร้อยเลย เราก็แค่ใช้ตรงนี้นะคะ กดเครื่องหมายบวกไปที่ schedule meeting เขาก็จะหาเวลาว่างของทุกคนที่อยู่ในกลุ่มแชทเมื่อสักครู่นี้ให้นะคะ แล้วก็พอดีว่าอันนี้เขาจะหาเป็นเวลาที่แบบว่างตรงกันนะคะ มันก็เลยอาจจะได้เวลาที่ไม่ใช่เวลางานนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะต้องใช้อย่างระวังนิดนึงนะคะ ว่า free time ของแต่ละคนตอนที่เราส่งอะไรอย่างเงี้ยมันคือช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดู อันนี้ก็จะเป็น Automate ตัว Daily Stand Up ใน Team Chat นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้ทำอะไร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ allow connector นะคะ แล้วก็เขาก็จะมี template ที่เขียนรายละเอียดมาให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อความที่เพื่อนๆสามารถจะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อย่างอันนี้เขาจะมีแบบการถามนะว่า what did you accomplish yesterday แล้วก็ what are your main goal for today and there are any blocker or challenge you're facing นะคะ ก็เป็นการทำ daily stand up meeting นะคะ ทีนี้ถัดมาก็จะเป็นตัว block out my office calendar for an hour นะคะ ก็จะเป็นการบล็อกเวลาตัวเองนั่นเอง การใช้ tool บางอย่างนะคะอาจจะทำให้การทำงานของเราง่ายขึ้นนะคะ อย่างอันเนี้ยเพนรู้สึกว่า Power Automate นะคะ New Design เนี่ยมันมองไม่เห็นเมาส์นะคะ เราก็อาจจะใช้เจ้าตัว Mouse Pointer หรือว่า Highlight ตัวนี้นะคะทำให้เห็นตัวเมาส์ของเราได้ง่ายขึ้น ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้มันดีขึ้นไหม แต่ว่าอย่างเวลาที่เพนไปสอนเนี่ยเพนก็จะเปิดทั้งตัว mouse highlight นะคะ แล้วก็ขยายตัว cursor ให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ อันนี้บางทีเวลาที่เราทำงานของเราเองไม่ได้สอนหนังสืออะเราอาจจะมองไม่เห็นเมาส์ของเราที่หน้า Power Automate นะคะก็ใช้ตัวเมาส์ไฮไลท์ตัวนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น คือมันจะไม่รู้สึกหงุดหงิดใจว่าแบบเอ๊ะเมาส์มันอยู่ตรงไหนเราต้องมาขยับเมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเพนนะ อันนี้นะคะก็สรุปเนาะว่าวิธีแก้หรือว่าลด Context Switching สำหรับมนุษย์เนาะก็จะมีการใช้ time blocking Pomodoro นะคะ ก็คือการจัดเวลาทำงานทีละบล็อกนะคะ ลดการสลับงาน จัดลำดับความสำคัญนะคะ priority ก็คือทำงานใหญ่ก่อนค่อยไปงานเล็กนะคะ ลดการแจ้งเตือนไม่ให้มีสิ่งรบกวนบ่อย แล้วก็ batch นะคะ งานที่คล้ายกันนะคะ ก็ทำพร้อมกัน เช่นตอบอีเมลช่วงเดียวนะคะ ไม่ใช่เปิดดูทั้งวัน ใช้ task management tool นะคะ จดงานไว้ไม่ต้องคอยจำในหัวนะคะ ก็หวังว่าเรื่องที่เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์เนาะก็อาจจะต้องลองไปปรับใช้กับงานของตัวเองนะคะ เพนคิดว่าทุกคนที่ทำงานตั้งแต่ช่วงที่มันเป็น new normal ช่วงโควิดเนี่ยเราจะน่าจะได้เจอกับการประชุมที่มหาศาล หรือว่าการทำงานออนไลน์ที่มันเปลี่ยนไปจากสมัยก่อน แล้วก็มีเรื่องของการใช้พวกโปรแกรมคุยกันทางออนไลน์นะคะ อย่างเช่นบางที่อาจจะใช้ Zoom บางที่อาจจะใช้ Microsoft Teams แล้วก็ทุกๆองค์กรเนี่ยน่าจะเริ่มเห็นเทรนด์ของการประชุมที่มันเยอะขึ้น แล้วทุกคนก็พยายามที่จะจัดการเรื่องพวกนี้นะคะ ก็ Microsoft เองก็พยายามทำอะไรหลาย ๆ อย่างออกมาเพื่อจะแบบบอกว่าเอ้ยคนคนนี้เขาคุยงานถึงเวลานี้แล้ว คุณยังจะส่งข้อความหาเขาอีกเหรออะไรเงี้ยก็มีนะคะ ก็คาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้นะคะจะช่วยทำให้เพื่อน ๆ สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะต้องใช้สิ่งที่เหมาะกับตัวเองเนาะอาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ถูกที่สุดนะ ก็ลองค้นหากันดูสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆจากPenBotกันด้วยนะคะ และถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดปุ่ม Thanks ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนและกำลังใจที่มีให้กันเสมอมาและขอบคุณที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ